สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาพูดลักษณะของคน toxic ในเรื่องของความรักนะคะ แบบละเอียดที่หลายๆคนอาจจะเข้าใจผิดนะคะ บางคนก็อยู่ในความสัมพันธ์ toxic และคิดว่าตัวเองเป็น หรือว่าคิดว่าเขาเป็นคู่ twinflame ของเราค่ะ ลองมาสังเกตและเช็คกันได้เลยค่ะ ว่าถ้าคนที่คุณกำลังคบหรือคุยอยู่ คุณอาจจะสับสนว่าเขาใช่คู่ twinflame ของคุณหรือไม่ ให้เช็คตามนี้ได้เลยค่ะ ถ้าเขามีหรือเป็นลักษณะตามที่กล่าวมานี้นะคะ นั่นก็แสดงว่าเขาเป็นความสัมพันธ์ toxic ที่ยังไม่ใช่ twinflame ค่ะ ลักษณะของคน toxic ในความสัมพันธ์ ความรักหมายถึงบุคคลที่มีพฤติกรรมหรือว่าทัศนคติของเขาส่งผลเสียต่ออีกฝ่ายค่ะ และต่อความสัมพันธ์โดยรวม อาจทำให้เกิดความเครียด ความไม่มั่นคง หรือแม้แต่ทำลายความมั่นใจของคนรักได้ค่ะ ต่อไปนี้ก็คือลักษณะของคน toxic ในความรักแบบละเอียด 20 ข้อค่ะ ด้านจิตใจและอารมณ์ของเขานะคะ 1. เขาจะควบคุมทุกอย่างค่ะ ต้องการให้คุณทำตามที่เขาต้องการเสมอ ไม่เปิดโอกาสให้คุณตัดสินใจเองเลย 2. หึงเกินเหตุค่ะ หึงแม้แต่เพื่อนร่วมงาน หรือการกดไลค์ในโซเชียลมีเดียค่ะ เห็นคุณเป็นของตัวเอง 3. อารมณ์ขึ้นลงง่ายค่ะ อารมณ์แปรปรวนจู่ๆก็โกรธแรงโดยไม่มีเหตุผล หรือทำให้คุณเดาอารมณ์เขาไม่ถูก 4. ชอบเล่นสงครามเย็นค่ะ เมื่อโกรธหรือไม่พอใจนะคะ จะไม่พูดไม่อธิบาย และปล่อยให้คุณรู้สึกผิดอยู่ฝ่ายเดียว 5. ไม่ยอมรับผิดค่ะ ไม่เคยขอโทษหรือรับผิดชอบ แม้แต่ตนเองจะเป็นฝ่ายผิดก็ตาม กลับโยนความผิดให้กับคุณ 6. ใช้คำพูดบั่นทอนจิตใจคุณค่ะ พูดจาเหน็บแนมด้อยค่า ทำให้คุณรู้สึกแย่กับตัวเอง เช่น เธอมันไม่เก่งอยู่แล้ว 7. กดดันให้เปลี่ยนแปลงตัวเอง บอกคุณให้เปลี่ยนนิสัย แต่งตัวหรือบุคลิกให้ตรงใจเขา โดยไม่เคารพตัวตนของคุณ มากันต่อในด้านพฤติกรรมและการควบคุมคุณนะคะ 8. ติดตามคุณตลอดเวลา ต้องรายงานทุกย่างก้าว โทรเช็คตลอด หรือขอดูมือถือคุณเป็นประจำค่ะ 9. ทำให้คุณรู้สึกผิดบ่อยๆ ใช้คำพูดหรือเหตุการณ์เก่าๆ มากดดันให้คุณรู้สึกผิดเพื่อควบคุมคุณค่ะ 10. ตั้งเงื่อนไขในความรัก รักคุณต่อเมื่อคุณทำตามเงื่อนไขของเขา เช่น ถ้ารักฉันจริง ต้องเลิกคุยกับเพื่อนคนนั้น 11. ขู่เลิกเพื่อบงการ ใช้คำว่าเลิกกันเป็นเครื่องมือขู่หรือว่ากดดันเสมอค่ะ เพื่อให้คุณยอมทำตามเขา 12. เอาเปรียบเสมอ ชอบให้คุณเป็นฝ่ายให้ ทั้งเงิน เวลา หรือความพยายาม โดยที่เขาไม่ตอบแทนอะไรเลย 13. แอบทำผิดซ้ำๆแต่ไม่ยอมรับ แอบนอกใจ หลอกลวง หรือปกปิดบางเรื่องซ้ำๆค่ะ แต่พอจับได้ก็ปฏิเสธทุกครั้ง มาดูพฤติกรรมด้านความสัมพันธ์กับคนรอบข้างนะคะ 14. พยายามแยกคุณจากคนรอบข้างค่ะ คนรอบตัว ไม่ชอบให้คุณสนิทกับครอบครัวหรือเพื่อน พยายามตัดคุณออกจากสังคม 15 ใส่ร้ายหรือบิดเบือนความจริงค่ะ เขาจะทำให้คนอื่นเข้าใจคุณผิดค่ะ หรือทำตัวเป็นเหยื่อเพื่อให้คนสงสารเขา 16 ไม่เคารพขอบเขตของคุณ เขาจะละเมิดความเป็นส่วนตัวของคุณ เช่น อ่านไดอารี่ แอบฟังโทรศัพท์ หรือใช้รหัสคุณโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ 17 ชอบเปรียบเทียบคุณกับคนอื่น เขามักจะพูดถึงแฟนเก่าหรือคนอื่นในเชิงว่าคุณด้อยกว่า ทำให้คุณรู้สึกไม่ดีต่อตัวเองค่ะ พฤติกรรมด้านความไม่จริงใจและความไม่ซื่อสัตย์ของเขาค่ะ 18 ปิดบังความรู้สึกของตัวเอง ไม่สื่อสารตรงๆค่ะ ว่าเขาต้องการอะไร แต่กลับแสดงออกผ่านการประชดประชันหรือความเฉยชาค่ะ 19 ไม่ซื่อสัตย์เรื่องอนาคตค่ะ เขาจะพูดว่าอยากสร้างอนาคตด้วยกัน แต่ไม่เคยมีการวางแผนหรือแสดงความจริงใจเลย 20 ใช้ความรักเป็นเครื่องมือค่ะ รักแบบมีเงื่อนไขค่ะ หรือใช้ความรักเพื่อควบคุมหรือเอาผลประโยชน์จากคุณค่ะ หากพบว่าคุณหรือคนใกล้ตัวนะคะ มีความสัมพันธ์เข้าข่ายลักษณะเหล่านี้นะคะ ควรพิจารณาอย่างจริงจังค่ะว่า ความรักนั้นยังดีต่อใจหรือเปล่า การอยู่ในความสัมพันธ์ที่ toxic นานๆนะคะ จะส่งผลเสียทั้งด้านจิตใจสุขภาพและคุณค่าของตัวเองได้ค่ะ การอยู่ในความสัมพันธ์ที่ toxic relationship นะคะ ไม่ใช่เรื่องเล็กค่ะ และมันต้องใช้พลังงานมากในการตัดสินใจว่าจะอยู่ต่อหรือว่าเดินออกมาอย่างปลอดภัยค่ะ ถ้าคุณพร้อมแล้วนะคะ เรามาเริ่มวางแผนอย่างเป็นขั้นตอนกันดีกว่าค่ะ เพื่อรับมือหรือว่าออกจากความสัมพันธ์นี้ได้ยังไงบ้างนะคะ ในกรณีที่คุณยังต้องอยู่กับคนที่มีพฤติกรรม toxic เช่น เพราะยังไม่สามารถแยกกันอยู่ได้นะคะ 1. คุณจะต้องตั้งขอบเขตให้ชัดเจนค่ะ ระบุสิ่งที่คุณจะไม่ยอมรับ เช่น การถูกดูถูก ถูกควบคุมค่ะ พูดกับเขาด้วยความมั่นคง เช่น ฉันไม่โอเคที่เธอพูดแบบนี้ ถ้าเกิดขึ้นอีก ฉันต้องเว้นระยะ 2. เก็บหลักฐานพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมค่ะ เช่น แชท เสียง โทรศัพท์ หรือคำพูดรุนแรง เพื่อใช้เป็นข้อมูลนะคะ หากจำเป็นต้องอธิบายให้กับคนอื่นหรือหน่วยงานเข้าใจ 3. เสริมความแข็งแรงทางใจค่ะ หมั่นคุยกับเพื่อนครอบครัวที่ไว้ใจได้ ฟังพอดแคสต์หรืออ่านหนังสือเพื่อพัฒนาตัวเองค่ะ หาวิธีพึ่งพาตัวเองในเรื่องอารมณ์และการเงิน 4. หยุดโทษตัวเองค่ะ คน toxic มักทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ดีพอ ซึ่งไม่จริงค่ะ ให้คุณเตือนตัวเองอยู่เสมอค่ะว่า การถูกปฏิเสธแย่ๆ ไม่ใช่ความผิดของคุณ ในกรณีที่คุณต้องการออกจากความสัมพันธ์นี้นะคะ 1. คุณจะต้องประเมินความปลอดภัยค่ะ ถ้าอีกฝ่ายมีแนวโน้มใช้ความรุนแรง ต้องวางแผนเงียบๆค่ะ และติดต่อศูนย์ช่วยเหลือหรือขอความช่วยเหลือจากคนอื่นที่ไว้ใจได้ค่ะ 2. วางแผนเรื่องการเงินที่อยู่ค่ะ หากคุณอยู่ร่วมกันให้ค่อยๆเตรียมเก็บเงินค่ะ แอบหาที่อยู่ใหม่ หรือแจ้งคนในครอบครัวให้เตรียมรับคุณไว้ได้ค่ะ 3. คุยเลิกอย่างชัดเจนค่ะ ไม่เปิดช่องให้ถูกดึงกลับมาได้ค่ะ เช่น เราตัดสินใจแล้วว่าเราไม่ต้องการอยู่ในความสัมพันธ์นี้อีก ไม่ต้องอธิบายเพิ่ม บอกไปตรงๆแบบนี้ค่ะ ไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะ 4. ตัดขาดทุกช่องทางชั่วคราวค่ะบล็อกเบอร์และก็โซเชียลของเขาค่ะ ถ้าจำเป็นเพื่อลดการโน้มน้าวหรือการกลับไปติดกับอีกค่ะ 5. ฟื้นฟูตัวเองหลังออกมาค่ะ ไปเจอเพื่อนเดินทางทำกิจกรรมที่เคยห้ามทำค่ะ แนะนำให้มองหาจิตแพทย์นักบำบัดค่ะ ถ้าคุณรู้สึกหมดพลังหรือฝังใจกับอดีต ถ้าหากว่าคุณยังลังเลนะคะ ว่าคุณจะอยู่หรือจะไป คุณลองถามตัวเองด้วยคำถามเหล่านี้ค่ะ ฉันยังเป็นตัวของตัวเองอยู่ในความสัมพันธ์นี้ไหม ฉันรู้สึกปลอดภัยและเป็นที่รักหรือไม่ ถ้าคนที่รักฉันเจอแบบเดียวกัน ฉันอยากให้เขาอยู่ต่อไหม ลองถามคำถามเหล่านี้กับตัวเองดูนะคะ เผื่อที่คุณจะตัดสินใจได้ว่าคุณควรจะทำยังไงต่อไปกับความสัมพันธ์นี้ค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะ twinflame ตัวจริงเขาจะไม่ทำร้ายกันแบบนี้ค่ะ